สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิติวันนี้อาทิตย์ที่ 19 สิงหาคมนะครับคืนนี้เราเริ่มด้วยการติดตามความคืบหน้าคดีตามประกบยิงผู้คุมเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชเมื่อบ่ายเมื่อวานนะครับล่าสุดตำรวจรู้เบาะแสกลุ่มมือปืนแล้วทางด้านผู้บัญชาการเรือนจำก็บอกว่าปมสังหารน่าจะมาจากความพยายามติดสินบน 200,000 บาทแลกกับการส่งยาเสพติดเข้าเรือนจำแต่ว่าผู้คุมปฏิเสธ จึงถูกไล่ยิงจนเสียชีวิตนะครับ งานศพนายออดแซ่ผัวซึ่งเป็นผู้คุมเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชจัดขึ้นที่บริเวณบ้านพักเลขที่ 18 หมู่ 5 ตำบลชัยมนตรีอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชหลังถูกคนร้ายขับรถกระบะและจักรยานยนต์ตามประกบยิงด้วยปืน 9 มิลลิเมตรเสียชีวิตริมถนนสายพระพรหมนพวงศ์หมู่ 5 ตำบลนาสารอำเภอพระพรหมขณะที่นายออดกำลังขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน ภายในงานมีผู้บริหารระดับสูงและบุคลากรของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชมาร่วมงานเป็นจำนวนมากมีพวงหรีดจากอธิบดีและรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์รวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัด และพวงหรีดของเพื่อนๆข้าราชการจากเรือนจำทั่วประเทศส่งมาร่วมไว้อาลัยจำนวนมาก นายสุรพลแก้วพราดัยผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงและมีขนาดใหญ่ที่สุดของภาคใต้ เพราะฉะนั้นจึงมีผู้ต้องขังหรือนักโทษรายสำคัญจำนวนมากทั้งนักโทษประหาร 14 คนหรือนักโทษจำคุกตลอดชีวิตมีกว่า 500 คน คนกลุ่มนี้ชอบวางตัวเป็นขาใหญ่ไม่เกรงกลัวกฎระเบียบของเรือนจำและมักมีพฤติกรรมข่มขู่ผู้คุมหรือพยายามหาช่องทางตีสนิทเพื่อแลกกับการนำสิ่งผิดกฎหมายเข้าเรือนจำอย่างเช่นกรณีนายออดก็พบข้อมูลนะครับว่าวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมามีโทรศัพท์นิรนามจากบุคคลภายนอกโทรเข้ามาเพื่อเสนอสินบน 200,000 บาทแต่ถูกปฏิเสธต่อมาเมื่อ 30 กรกฎาคมเจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มคนร้ายที่พยายามนำยาเสพติดบรรจุในยารักษาโรคลักลอบนำเข้าเรือนจำแต่นายออดตรวจพบและจับกลุ่มได้เสียก่อนจึงน่าจะเป็นสาเหตุของการลอบยิงครั้งนี้
คือวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเขาก็รายงาน มาทาง ผู้บังคับบัญชาจนถึงกับผมนะครับ ว่ามี บุคคลภายนอกนะไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ไม่บอกชื่อนะครับ จะให้สินบนนะครับ 200,000 บาทโดยบอกว่า จะให้เป็นค่าใช้จ่ายซึ่งนายออดก็ปฏิเสธไปนะครับแล้วก็ไม่ทราบ ว่าบุคคลที่โทรมาเป็นใครนะครับแล้วก็รายงานมาถึงผมนะครับ แล้วช่วงวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่ก็มีการจับกุมยาเสพติดนะครับ โดยนายออดก็เป็นคนจับกุมนะครับจับได้ภายนอกเรือนจำครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นสาเหตุสำคัญนะในเรื่อง ที่เกิดขึ้นนะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับขณะนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวกลุ่มคนร้ายแล้วเป็นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับต่อไปครับ ยังอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่กว่า 1,600 นายถูกระดมลงไปช่วยดับไฟป่าพรุที่นครศรีธรรมราชและต้องไปเผชิญกับปัญหาที่เฝ้าระวังมาตลอดนั่นก็คือไฟไหม้ที่ลามไปใต้ผืนดินซึ่งขณะนี้มีแล้ว 3 จุดที่กลายเป็นไฟใต้ป่าพรุลึกลงไปประมาณ 10 เซนติเมตรจึงต้องใช้น้ำอัดฉีดลงไปเพื่อควบคุมไฟให้ได้ ติดตามกับคุณมนตรีอุดมพงศ์ครับ
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจากทั่วประเทศและทหารจากกองทัพภาคที่ 4 รวมกว่า 1,800 นายถูกระดมมาเพื่อดับไฟไหม้ป่าพรุทั้งในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ่อล้อนครศรีธรรมราชและเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงนับหมื่นไร่ โดยภารกิจมีทั้งควบคุมไฟป่าที่ยังไม่ขยายพื้นที่และไฟที่ไหม้ใต้พื้นดินของป่าพรุไปแล้ว ปัญหาน้ำแล้งและแห้งขอดมาตลอดหลายเดือนเป็นสาเหตุที่ทำให้ไฟป่าขยายเร็วมากขึ้นวิธีการที่ทำได้ขณะนี้คือนำรถบรรทุกน้ำที่ลำเลียงมาจากหน่วยต่างๆทั่วประเทศนำน้ำเข้าไปให้ถึงจุดที่ใกล้ที่สุดแล้วจึงต่อสายฉีดน้ำเข้าดับไฟซึ่งต้องใช้น้ำมากเป็นพิเศษเพื่อฉีดให้ลงลึกถึงใต้ผิวดินที่ไฟไหม้อยู่ หลักๆในช่วงแรกก็คือพยายามดับไฟที่มันกำลังลุกไหม้เป็นเปลวไฟอยู่หรือว่าไฟที่จะลามไปถึงเรือนยอดแต่ว่าไฟใต้ผิวดินที่ดับไปแล้วผ่านน้ำไปแล้วแต่ยังเห็นควันขึ้นมาอยู่นี่ยิ่งต้องละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งชุดที่คอยใช้จอบใช้พลั่วตักหน้าดินเหล่านี้กลับขึ้นมาแล้วฉีดน้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไฟเหล่านี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้มีโอกาสสูงที่จะกลับมาปะทุและไหม้อีกรอบครับ
เดินเครื่องมาก่อนเดี๋ยวปล่อยน้ำมาก่อน
ถึงแม้ว่าไฟบนผิวดินจะดับลงได้ด้วยแรงน้ำที่อัดฉีดเข้าไปแต่นั่นเป็นเพียงการควบคุมไฟเรือนยอดไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้างออกไปแต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่กังวลใจที่สุดคือไฟใต้ผิวดินของป่าพรุที่จะติดไฟและลุกไหม้และขณะนี้ก็ปรากฏให้เห็นแล้ว ป่าสงวนท่าช้างข้ามในการดูแลของมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นพื้นที่1 ใน 3ที่พบว่าไฟไหม้ลงใต้พรุแล้วอย่างน้อย 10 เซนติเมตร ลักษณะไฟแบบนี้เห็นได้ชัดเจนมากว่าแม้ไม่มีเปลวไฟลุกไหม้ลามสูงแต่ในพื้นดินกลับร้อนระอุเหมือนกับเตาเผาถ่านและเมื่อถูกลมพัดเพียงไม่นานก็ลุกไหม้ทันที วิธีการสำคัญที่จะดับไฟแบบนี้จึงต้องใช้จอบหรือพลั่วขุดลงใต้พื้นดินที่มีควันหรือเปลวไฟใต้ดินแล้วฉีดน้ำอัดลงไปให้มากที่สุด วิธีการดับไฟเช่นนี้จึงจะสนิทลงได้แต่ก็เสี่ยงอันตรายที่เจ้าหน้าที่จะตกลงไปในหลุมพรุ ซึ่งถ้ายังมีไฟอยู่ก็เหมือนตกลงไปในกองไฟ
ป่าพรุนี้ ดินข้างล่างมันจะซุยใช่ไหมครับมันจะทับถมกันมาเป็นเวลานาน ถ้าสมมุติเราก้าวพลาดก้าวผิดหรือว่าก้าวไม่นั่นนะครับ ดินสามารถที่จะทรุดตัวลงไปได้ ขณะที่มีไฟอยู่มันสามารถทำให้เราบาดเจ็บได้ครับผม
ไม้เสม็ดขาวมีธรรมชาติเป็นไม้ที่ทนไฟแม้จะถูกไฟไหม้ตามลำต้นก็ตายยากแต่ถ้าไฟไหม้กินที่รากไม้จะโค่นล้มและตายทันทีซึ่งขณะนี้สภาพส่วนใหญ่เป็นเช่นนั้นแล้ว และแม้ในระยะ2วันนี้จะมีฝนตกโปรยปลายลงมาบ้างจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวตลอดวันพอจะช่วยชะลอไม่ให้ไฟลามออกไปได้ไกลแต่น้ำฝนเท่านี้ไม่สามารถดับไฟใต้ดินได้ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จึงต้องสูบน้ำจากคลองแพรกเมืองชะอวดซึ่งก็ลดระดับลงต่อเนื่องเข้าใส่คลองสาขาที่เชื่อมต่อไปยังป่าพรุเพื่อช่วยให้การส่งน้ำดับไฟทำได้สะดวกมากขึ้น ผู้อำนวยการส่วนควบคุมไฟป่าสำนักงานป้องกันและปราบปรามควบคุมไฟป่าระบุว่าวันนี้มีไฟไหม้ใต้ผืนดินป่าพรุที่ต้องเร่งดับทั้งหมด3จุดและไฟที่ถูกจุดเพิ่มอีก4จุดโดยมี3จุดเกิดขึ้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงขณะนี้เจ้าหน้าที่ซึ่งถูกส่งมาเพิ่มเติมได้เข้าไปควบคุมแล้ว มนตรีอุดมพงษ์ข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่ช่วงหน้าเราจะย้อนกรณีเด็กหนุ่มชาวอุดรนะครับที่มาพบเสียชีวิตแล้วก็พบโครงกระดูกที่บริเวณริมทางรถไฟแล้วก็มาดูความคืบหน้าเราพยายามที่จะติดตามกรณีผู้เสียชีวิต4รายที่ดิสโกเทคที่ภูเก็ตนะครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน เครื่องซักผ้าฝาหน้าฮิตาชิบิ๊กดรัม PTT Performa Racing จากปตท.